สวัสดีแฟนบอลทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ กับช่อง บิวเอเล่ Channel วันนี้ขอเสนอข่าวประจำวันที่ สิบสอง เมษายน สื่อกระทิงเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล็งคว้าตัว อันซู ฟาติ มาเสริมแนวรุกให้กับปีศาจแดง ในรายงานระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะคว้าตัวอันซู ฟาติ ปีกของบาร์เซโลนาแห่งลาลีกาสเปนในช่วงซัมเมอร์นี้ ปีศาจแดงเป็นแฟนตัวยงของเด็กปั้นจากลามาเซียรายนี้มาอย่างยาวนาน และมีข่าวเชื่อมโยงอย่างต่อเนื่อง ตามรายงานของสปอร์ต สื่อกระทิงดุ ระบุว่าฟาติเริ่มหงุดหงิดกับโอกาสการได้ลงเล่นที่จำกัดของเขาภายใต้การควบคุมของซาบี เอนันเดส ในฤดูกาลนี้ โดยฟาติได้ลงเล่นน้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นาที ตลอดทั้งฤดูกาล แต่ยังคงสร้างความประทับใจให้กับทีมได้ ด้วยผลงาน เจ็ด ประตูและ สาม แอสซิสต์ แข้งชาวสเปนกำลังครุ่นคิดเกี่ยวกับความท้าทายใหม่ และมีการอ้างว่าตัวแทนของเขาได้เข้าสู่การเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว เชลซีและอาร์เซนอลก็ให้ความสนใจในตัวนักเตะวัย ยี่สิบ ปีด้วยเช่นกัน สื่อดังกล่าวเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความมั่นใจว่าฟาติมีศักยภาพที่จะก้าวไปสู่ระดับโลกได้อย่างแน่นอนในระยะยาว และอาจเลือกมองหาความท้าทายใหม่นอกลีกสเปนครับสำหรับอันซู ฟาติ ปีกของบาร์เซโลนาทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พร้อมที่จะรับมาเลี้ยงดู เอริค เทนฮากจะปลุกปั้นเขาให้ก้าวไปสู่ระดับโลกได้อย่างแน่นอน ก็ฝากด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเรา สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ